ผัดกะเพราหมูสับไข่ดาว จานใหญ่เท่าหน้าเลย ให้เยอะมาก กินไปแล้วครึ่งหนึ่ง อร่อย ได้เยอะ
เยอะหรือเปล่า
ไม่กิน
ได้ครึ่งกลางแล้ว ค่อยสั่งต่อ บอกเลยว่าอิ่มยันเย็น ตัว ขอน้ำส้มหน่อย ไม่ต้องสีลงไปเยอะนะ สีไปนิดนึง พอ